คำรณพารวยด้วยเกษตร ตอนยิ่งแก่ยิ่งแกร่งที่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเขตสาธารณสุข 3 เทศบาลนครนครสวรรค์
แปลกใจแท้ๆทำไมยิ่งแก่ผมก็ยิ่งหล่อ มันแปลกแท้น้อไม่รู้จะหล่อทำไมมากมายที่ตอนยังหนุ่มผมก็ว่าหล่อแค่พอใช้ได้ไม่คิดไม่หวังเอาไว้ มาหล่อได้ไง ที่ตอนจะแก่ใคร
ชบขบวชาวบ้านเขาบอกว่าผมเคยเข้ามาที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้เมื่อ 14 ปีที่แล้ว นึกอย่างไรก็นึกไม่ออกแต่ขอบอกว่า 14 ปีที่แล้วผมยังหนุ่มมากแต่ 14 ปีที่ผ่านไปวัยเราโกหก ผมชราภาพลงไปจนเท่าเทียมและใกล้เคียงกับคนชราที่นี่แล้วแต่ขอบอกว่ายิ่งแก่ยิ่งแกร่ง
เรายิ่งแก่
เนี่ยแหละครับถูกต้องครับยิ่งแก่ยิ่งแกร่งลูกหลานเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของพวกเรานะครับปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับปัญหาคนชราล้นประเทศ แต่ยอหออย่าห่วงเพราะรัฐและท้องถิ่นรู้ทันก่อนล่วงหน้าแล้วจึงมีหลากหลายทางที่จะช่วยกันแก้และทุเลาปัญหานี้ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง แต่ทุกท่านทราบหรือยังว่ากระมังย่อมใหญ่กว่า ครับ <laughs> วันนี้พี่น้องคนชราของเรา ก้าวเข้ามาสู่ยุคดิจิตอล ดิจิตอลมีทั้งสร้างสรรค์และดิจิตอลมีทั้งทำลายล้างพวกท่านถือว่าเป็นอนาล็อกแต่เป็นอนาล็อกที่สามารถมองเห็นดิจิตอลอนาล็อกสร้างชาติมาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ลืมพวกท่านนะครับความเปลี่ยนแปลงเป็นอนิจจังกระมังย่อมใหญ่กว่า <laughs> ท้องถิ่นใช้อสม.คืออาสาสมัครสาธารณสุขและบรรดาจิตอาสาเข้าถึงคนชราในพื้นที่รวมถึงช่วยดูแลผู้ป่วย ที่ติดบ้านติดเตียงด้วยผลตอบแทนอาจจะน้อยนิดเนาะ แต่เราทำด้วยใจทำไมเราทำอย่างนั้นครับ
ทำไมทำอย่างนั้น เพราะว่าตอนแรกเลยก็ไม่คิดว่าจะไปทำแต่พอไปลงไปเจอจริงๆ ไปเจอผู้สูงอายุจริงๆแล้วเรามีความรู้สึกว่า ต้องพวกเราเนี่ยค่ะถึงจะต้องลงไปทำเพราะฉะนั้น ไปเจอแล้วเหมือนสงสารมันเป็นพลังที่พวกเราต้องลงเข้าไปดูแลผู้สูงอายุที่ทั้งๆที่บางทีญาติเขาเนี่ยอยู่มาคงจะเบื่อกันแล้ว แต่พอพวกเราลงเข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าเขามีความรู้สึกที่ดีขึ้น
เกิดแก่เจ็บตายเป็นอนิจจังเราหยุดความชราไม่ได้แต่เราช่วยกันชะลอความชราได้ โดยปฏิบัติตนบนพื้นฐานการใช้ชีวิตที่ดีไม่มีความเสี่ยงและ ใครทำใครได้
เราจะทำอย่างไรให้ลดการชราได้ชะลอวัยไร้พุงนะคะ อยากสุขภาพดีต้องมีอะไรคะ อารมณ์ทานอาหารเป็นยังไงคะ มาตรการหักดิบของเรามีอะไรมั่งคะ แก้การติดหวานมันเค็ม คนที่สูงวัยเหมือนกันที่แข็งแรงก็ดูแลผู้สูงวัยที่อ่อนแอกว่า ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ทั่วประเทศถือเป็นหน้าที่สำคัญเพราะต้องเผชิญกับผู้ชราในพื้นที่ทุกตารางนิ้ว
เราก็มีการอบรมครับผู้สูงอายุ ในส่วนนี้เราได้มีข้อตกลงกับทางสปทช.นะครับว่ามีงบประมาณที่จะมาดูแลผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์กองทุนตอนนี้เงินเหลือเยอะครับ20 กว่าล้านนะครับก็อย่าหา
โอ้
เราเองเนี่ยเราได้ร่วมมือกับชุมชนนะครับแล้วให้ชุมชนเนี่ยทำโครงการมาเสนอเพื่อมาดูแลชีวิตพัฒนาชีวิตของผู้สูงอายุเพราะจำนวนผู้สูงอายุมีมากขึ้นมากขึ้นตลอดนะครับ
กองทุนตำบลหรือกองทุนหลักประกันสุขภาพที่สปสช.ร่วมบริหารงบประมาณกับท้องถิ่นทั่วประเทศ ก็เป็นอีกจุดหลักหนึ่งที่จะช่วยค้ำชูชีวิตของผู้ชราที่อยู่ทั่วประเทศให้ยืนอยู่อย่างสง่าได้
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จัดให้มีกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในพื้นที่หรือท้องถิ่นเนี่ยก็เพื่อส่งเสริมความร่วมมือกันระหว่าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้มีส่วนร่วมเข้ามาดูแลสุขภาพของประชาชน คนไทยนะครับ ตั้งแต่เรามีกองทุนก็มีความร่วมมือที่ดีนะครับ มีการจัดการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคในกลุ่มวัยต่างๆ ไม่ว่าตั้งแต่วัยเด็กวัยผู้ใหญ่หรือว่าแม้แต่วัยผู้สูงอายุนะครับ ที่ผ่านมาก็มีการร่วมมือที่ดีมากๆ
เมื่อหลีกและเลี่ยงความชราไม่ได้มันก็ต้องชนกันละแต่จะชนเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างไรอันนี้จึงอยู่ที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันซึ่งนั่นรวมถึงตัวของผู้สูงอายุเองด้วย
ทำไมเรากลัวความชรา
เพราะเราไม่อยากตายครับ
กลัวไม่สวย
แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซภาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่ แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลง สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ตั้งแต่ในคันยันเชิงตะกอนทุกบททุกตอนเราต้องเล่นกับมันแบบว่าสง่างามเหมือนเราเป็นพระเอกไง I will tell you
เมืองทั้งเมืองของนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพแห่งนี้จะมีทั้งรอยยิ้มและเสียง เอาละ นี่คือของจริงนะครับ
พวกเราโอเคไหม
พอพี่ร้องเพลงว่าแก่ หน่อยแน่หาว่าพี่สิ้นชาย พี่ล้อเล่นหลอกเนื้อเย็นของพี่อย่าใจเสาะนักสีหยุดเสียทีอย่าร้องไห้
คำรณ หว่างหวังศรี ช่อง 3 SD 28 ข่าวชาวบ้าน ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ชราทุกคนจงยืนอยู่และสู้ด้วยความอดทนในช่วงชีวิตชราของเราแบบยิ่งแก่ยิ่งแกร่งที่เทศบาลนครนครสวรรค์ ปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ต้นไม้ทุกต้นต้องมีเหล็กค้ำอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเพราะต้นไม้พวกนี้ไปจ้างเขาขุดมาจากป่าแบบตัดรากแก้วรากฝอยเอามาปลูกในเมืองทุกเมือง มันไม่มีรากหาอาหารไม่ได้ไม่เกิน6 เดือนหรือ1 ปีมันก็ตายแล้ว แล้วก็พากันไปขุดจากป่าเอามาอีกต้นหนึ่งอายุตั้ง30 ปี50 ปีขึ้นไปทั่วประเทศทำกันแบบนี้มันดีหรือ
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำทีหลังอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ อยากรวยก็อย่ารวยทางลัด ไปเที่ยวงัดเขามาเจอก็ต้องจำ อยากได้เงิน